สวัสดีค่ะ kru Narin เทวบาลค่ะ การออกแบบทดสอบนะคะ ก็จะมีอยู่สองรูปแบบนะคะ ก็คือปรนัยและอัตนัย ปรนัยนะคะ จะเอาทฤษฎีของบลูมเข้ามาจับนะคะ โดยที่จะมี หนึ่ง ความรู้ความจำ สอง ความเข้าใจ สาม การนำไปใช้ สี่ การวิเคราะห์ ห้า การสังเคราะห์นะคะ อัตนัยนะคะ ก็จะกำหนดวัตถุประสงค์อย่างชัดเจน วัดปริมาณการแปลผล การนำไปใช้ การวิเคราะห์ และก็วัดความจำของนักเรียนนะคะ ว่าจำเนื้อหาที่เรียนมาได้ไหมนะคะ และในส่วนของเครื่องมือการวัดผลนะคะ วิธีการนะคะ แบบทดสอบความรู้พื้นฐานก่อนเรียน สังเกตคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะ แล้วก็แบบเครื่องมือการวัดผลนะคะ ก็จะมีแบบทดสอบความรู้พื้นฐานก่อนเรียน แบบสังเกตคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะ เกณฑ์การวัดและประเมินผลนะคะ ก็จะการทดสอบวัดผลความรู้พื้นฐานก่อนเรียนนะคะ ไม่กำหนดเกณฑ์ผ่าน เพราะเป็นการตรวจความรู้พื้นฐานของนักเรียนนะคะ แล้วก็ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงอันพึงประสงค์นะคะ ต้องผ่านเกณฑ์ร้อยละแปดสิบขึ้นไปนะคะ แล้วก็
การวัดและประเมินผลนะคะ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ ก็จะมีเวลาเรียน สอง ชั่วโมงนะคะ ต่อสัปดาห์จำนวนหนึ่ง หนึ่งหน่วยกิตนะคะ เวลาเรียนทั้งหมดก็ สี่สิบ ชั่วโมงนะคะ โดยนักเรียนจะต้องมีเวลาเรียนอย่างน้อยนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบสอง ชั่วโมงนะคะ อัตราส่วนระหว่างภาคเรียนนะคะ คิดเป็น เจ็ดสิบ สามสิบ นะคะ คะแนนจาก หนึ่งร้อย คะแนนนะคะ แบ่งออกเป็นแบบฝึกประจำหน่วยนะคะ ก็ เจ็ดสิบ คะแนน และคะแนนแบบทดสอบปลายภาคนะคะ ก็ สามสิบ คะแนนค่ะ รายละเอียดนะคะ คะแนนหลังเรียนแต่ละหน่วยนะคะ มี ยี่สิบห้า คะแนน คะแนนกิจกรรมฝึกทักษะโมเดลงานนะคะ แบบปฏิบัติ สี่สิบห้า คะแนน คะแนนวัดผลปลายภาคนะคะ สามสิบ คะแนนก็จะรวมเป็น หนึ่งร้อย คะแนน เกณฑ์การวัดผลการประเมินนะคะ แบ่งตามนี้ค่ะ
การตรวจข้อสอบนะคะ การตรวจข้อสอบนะคะ ครูจะออกข้อสอบโดยใช้ตัว Sipgate นะคะ แล้วก็ตรวจข้อสอบโดยใช้แอปพลิเคชัน Sipgate นะคะ ในการตรวจข้อสอบนะคะ การให้คะแนนนักเรียนนะคะ ก็ถ้าในรายวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะส่วนมากก็จะเป็นการปฏิบัติก็จะให้คะแนนชิ้นงาน ความสวยงามของชิ้นงานนะคะ ของหน่วยการเรียนรู้ต่างๆ ก็จะให้ออกแบบ แล้วก็ถ้าเด็กนักเรียนเสร็จก่อนทำสวยก็จะให้คะแนนมาก แล้วก็ตัดคะแนนตามเวลาที่นักเรียนส่งอะค่ะ ว่าเสร็จช้า แล้วความสวยงามมีหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ